ครับ อยู่กับ Aoon Usuwong - Namyuen ทีเอ็มนะครับ วันนี้จะมายามไซกุ้ง ใส่ไว้เมื่อวานเจ็ดหลัง มาลุ้นเบิ่งเฮาสิได้หยังเนี่ย
แต้มแรก
หลังที่หนึ่ง ได้ปูใส่งามอยู่ ครับ
ปูใส่งาม ใส่กุ้ง
เดี๋ยวค่อยไปเทเนาะ ไปรวมก่อน ครับ เอาไว้นี่ก่อน
หลังที่หนึ่งผ่าน
หลังที่หนึ่งผ่านไป
ใส่กุ้งได้กับปู
ใส่มุ้ง ใส่มุ้ง ใส่กุ้ง แต่ได้กะปู แต้มที่หนึ่งผ่าน
โอ้ แต้มนี้ผ่าน แต้มสองผ่าน
อุ้ย มัน โอ้ ว้าว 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 ว้าว
เดี๋ยวตั้งเท
ครับ ครับ โอ้ย มันหัน มันเกาะอยู่ล่างนำเด้ มันเกาะอยู่ใต้น่ะ เฮายกขึ้นมันก็ตกกันน่ะ แม่น มันหาทางเข้าบ่ได้ มันอยู่ล่าง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ครับ
หลังที่สาม
สาม
โอ้ กะบ่หลาย แต่กะได้ตื่มกันอยู่ครับ
โอ้ เข้าท่า เข้าท่า
อู้ บ่หลาย กุ้งนี่ผ่าน
อู้ มี
ซ้ำสิเต้น ซ้ำสิอันนี้ อู้ แต่กะปูนี่
กุ้งตัวใหญ่เด้อล่ะ
แม่นครับ กุ้งตัวใหญ่
เนี่ย ไป เดี๋ยวค่อยไปร่วมกัน
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวมาไต่ไปเทิงหลัง
เอ๊ะ
มันมาแล่นมาเทิงหลัง หมุนออกบ่
นี่ตัวหมานหมู่บ้าน
อ่ะ บอกไปนะ โอ้ ไข่ยกก็ แต่กะ โอ้ เอา โอเค
เออ
สุดยอด สุดยอด นี่พระเอก ออกบ่ออกบ่เนาะ
ครับ
มองนี่ออกบ่เนาะ โอ้ย ผมอยากดูน้ำอยู่ว่ะ
เว้ย
ได้กับห้อยอัน ได้กับปูอัน ปูแล้ว
เออ
ปูแล้วนี้เด็ดเลย
หลักๆ ก็ว่าแม่นกะปูนี่ล่ะ
ใจแท้ฝรั่ง
เว้ย บ่ถืกปลาคือรอบนั้นเนาะ ครับ ไอ้ มีอยู่หม่อง มีอยู่อันหนึ่งนะ
อะไร สี่บ่ด้วย
สี่ อยู่นี่อันหนึ่งบ่
คิดว่าไปแย่แท้
โอ้ นึกว่าเป็นปลาใหญ่มันลากไป
เอาคือเก่า กะปู
ได้หยัง กะปู
โอ้ ผ่าน
โอ้
กะปลา โอ้ย
ป๊าดโถ
นี่ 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 เนาะ หก เจ็ด
บ่แม่นมาใส่กุ้งเด้อนี่
แน่นอน เอาไปกินกับปูว่ะ
เออ มีตัวใหญ่ๆ ครับ เดี๋ยวเด้อ พุ่น พุ่น ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งก่อน ตัวนั้น
เอาตัวไหน ตัวนี้ดิ
วะ
ตัวนี้ก็เอา
ครับ
บ่พลาดเลยกะปู
กะปู มีแต่กะปูเลยบ่
แม่น กุ้งกับเขาครับ แต่ใส่เขาก็ยัง แต่กะปูกุ้งผ่านอยู่ กุ้งมันตัวใหญ่
ครับ
ครับ ปูผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายไม้เนี่ย
ไม้น่ะ ไอ้ ใส่ร้อย
ใส่ บ่ กะปูมันขึ้นมาโชว์ตัวหั่นนะ
เอาเหยื่อ ไอ้เหยื่อล่อไว้ก่อนเนาะ เนาะ
ครับ ครับ
ถ่ายอยู่บ่ตอนนี้ แต่อันเหยื่อมันเหลือ พอเหยื่อมันเยอะ เอาไว้รอไว้ให้เพิ่นกินอีก เพิ่นหิว เพิ่นอยาก เพิ่นสิได้ รุ่นเพิ่นสิได้จื่อได้
ครับ โอ้ จำได้แล้ว ทีมงานนั่น อันนั้น ทีมงานหยังก่อ
มักม่วน
เออ
มัก โอ้
หากินมักม่วน
หากินมักม่วน
เออ
เขากินเกลี้ยง เพิ่นบ่อยากให้ออกสื่อ
เออ
ถึกแล้วครับ
เออ
เพิ่นบ่อยากดัง
เพิ่นบ่อยากดัง
เพิ่นอยู่หลัง
ต้องเป็นที่ กูดิ เบิ่งเนี่ยกะปูมัน
ขึ้นมาเหรอ
ลอย แม่น
โอ้ หลังนี่
เออ บ่ นึกว่าแม่นปลา
ไอ้กะปู เออ อาเนี้ย กะปูนี้ได้แต่ใดมา
โอ้ย
ใส่ตุ้มมา
อันมาใส่กะปูก็เอาไปปล่อยสาคือเก่าเด้อล่ะ
โอ้ย บ่ให้ปล่อยเบิดครับ เออ เดี๋ยวไปปล่อยใส่กระปุกไว้
เออ
เดี๋ยวไปปล่อยใส่กระปุก
เออ
อุ้ย ใส่เขาว่าหัวอาหารเนาะเนาะ
แม่น
อุ้ย ไปที่เฮา
ไปครับ ไป ไป มา
เอาจะไหน เอาเทให้เพิ่นเห็น เพิ่นไปเทพุ่น
เทนี่เลยล่ะ มันค่อย มัน อัน
อุ้ย หลังนี่ผ่านแห้งนี่กุ้งนี่
ได้ครับ
นี่ กับหลังน่ะ
โอ้
กุ้งผ่านครับ กะปูผ่าน อู้ กะปูเข้าสู่หลังเลย
เอ๊ะ โอ้ มันกุ้งหรือมันใส่ล่ะ
ไปเฮา
นะครับ ไป
กุ้งแล้ว
เท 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 เออ
เอาเว้ย ปูนี่ป่น ดองน้ำปลา ตำบักหุ่งก็สุดยอดแล้วนี่
ใส่
ของไข่คนน้อยเขากินเป็นไม่หรอกกะปู
เออ เดี๋ยวไปสิถามหาอีกเลย
เฮ้ย อย่าฝันเด้ อย่ามาเพราะมันฝันสิวะ
เออ เอา ผลงาน ผลงาน
ผลงาน
เออ
เทเลยป่ะครับ
เทเลย เทเลยครับ
เดี๋ยวเลือกก่อนครับ เลือกหลังแรก อู้ เลือกหลังที่มันมันๆ ก่อนนะครับ
เอ้ย
ทั้งกะปูทั้งกุ้งหลังแรกนะครับ หลังเดียวเลยนี่ หลังเดียว หลังเดียว แล้วที่ตรงไหนล่ะ
เท โอ้ ครับ มาดีเถอะเนาะ
เปิดดาก เปิดดาก ต่อไปอยู่บนนี้ ฮู้เป็นตอน
เดี๋ยวเอาไปเรื่อยครับ ยาวเลย ยาวเลย
ยาวเลย ตัดต่อบ่ครับ เอ้า สมบัติเนี่ย
มัดดีแท้เนาะ ย่านมันหลุด ย่านถืกปลาใหญ่แล้วมันดันออกกันนะ
แม่นบ่ครับ เฮ้ย บ่ปานนั้นดอก
โอ้ กุ้งแหม
โอ้ เขาวิ่งแฮงเนาะครับเนาะ โอ้ หลังเดียวด้วยนี่ โอ้ย เจ็ดหลังนี่ผมขอหลังเดียวนี่ก็พอแล้ว
เอา เอา เอา
<laughs>
ใส่นี่ติ ผู้น้อยก็ได้ โอ้ ไอ้เหยื่อไส้ปลานิล
ไส้ปลานิลครับ
กับหัวอาหาร
หัวอาหารปลาดุกครับ
หัวอาหารปลาดุก
หัวอาหารปลาดุก
เม็ดน้อย
เม็ดใหญ่แฮงดีนะครับ นี่มันเม็ดน้อย เม็ดน้อยมันได้ห่อ โอ้ เอ้า ข่อยมา
โอ้ย บ่อยากออกอีก
บ่ ข่อยมามื้อนั้นแฮง อันสองหลัง หัวอาหารอย่างเดียวบ่ผ่าน คือไส้เด้อครับเด้อ ไส้นี่ผ่านแฮง
ว่าเห็นไอ้ ว่าเฮามาใส่เทื่อแรกกัน ผมว่ามันปูมันเข้าดีก็เลยลองเบิ่งนะ
บ่ใส่ บัดนี้กระดูกหมู กระดูกงัว กระดูกหยังนี่ผมว่าสิผ่านกันเด้ เพราะว่าของหมู่นั้นมันมักของคาว มันมักของอันนี้แปลกๆ ของอาหารนี่
โอ้
เอา เช็ค เช็ค เช็คหลังแล้ว หลังเดียว
เออ
หลังเดียว เช็คหลังเดียว
เออ
นี่หนึ่งหลังนะครับ นี่หนึ่งหลังนะครับ
ไป ถัดไป
เดี๋ยวเช็คกะปูก่อน ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 ปู๊ด หลังนี่ 17 โตกะปู
หากินหมาน
ทีมงานหากินหมาน มักม่วนหากินหมาน
เออ หากินนั้นมักม่วน
โอ้ กุ้งก็จังหวะเนาะ เดี๋ยวยังแยกเนาะ ตัวนี้ สูตรนี้มี 10 บ่ 10 อ๋อ
โอ้ อัน ย่อนก็ได้ครับ มันค่อยออกง่าย
10 ตัวนี้ 10 ครับ อู้ เนี่ย ออกเฉย ออกไสล่ะ
ออก 10 ออก 10
ออก 10
แม่น
โอ้ย ต้อง 10 บ่ถืกทางวะนี่
มาใส่รอบนี้แล้วก็อีกโดนแน่นอนสิได้ใส่
แม่นครับ บ่เป็นหยังดอก การใส่ดูบ่เป็นหยังดอก มันสิดับ
<laughs> กันได้หลาย กันได้หลายวันนี่ นี่ ไว้ดับได้นี่
บ่ดับก็ยังบ่ทำเก่า
เออ หยุด หยุดก่อน หยุดก่อน
เบื่อเพิ่นแพร่พันธุ์ก่อน
เออ ให้เพิ่นแพร่พันธุ์ก่อน
เอาไปไม้ใหม่บารุ่น
เออ พอละ พอละ ไม้นี้ ไม้ลับที่ 1
ไม้ลับหนึ่ง ประทับใจไหมครับ
โอ้ สุดยอด สุดยอด
เอ้ย สุดยอด
ยังว่ามาเทื่อแรกก็
เนี่ยนะ อู้ บ่ได้เก็บนะครับเนาะ อู้ บ่ได้เด้ คันต้องเก็บต้องล้างเด้ครับ เพราะว่ามีไส้มีหยัง เดี๋ยวเอาไปไว้พุ้น เดี๋ยวหนูสิกัดอัน ปลูกอันไส้เฮาเด้
ครับ ครับ เดี๋ยวผมเอาไปล้างอยู่พุ้นล่ะ
เอาไปล้างไปเก็บ
แม่น ไปอันนั้น
ไปปล่อย
จังว่ามาใส่เทื่อแรกอะผมก็ถูกใจก็เลยมาลองอีกนะ
โอ้
คือเน้นกับ
รอบนี้แฮงใส่หลาย
แม่น
ใส่หลายแฮงหมานหลาย
ผมว่าเน้นกะปูเลย เน้นกะปู แต่กุ้งนี่ โอ้ กุ้ง
อ่ะ เดี๋ยวแยกก่อนนะครับเนาะ
ครับ
แยกก่อน แยกก่อน จั่งว่ากัน
ครับ
อ้าว หลังที่สองเท่าไหร่ครับ อุ้ย มันขาดเนี่ย มันสิบ่เลย บ่
เอาไปล้าง
แม่น ยังไปล้าง หลังที่สองกะปูนับ
ครับ จักตัวแล้วหั่น ใส่ไปโลด
17 12
โอ้ย
สาม จับมันจับตัวนั้นเลย โอ้ย สี่ ห้า หก โอ้ย
โอ้ย
มันก็โห สิกินมันบ่ โอ้ย ดองน้ำปลา สุดยอดแล้วนี่ คนเบิดเท่านั้นเลยนี่
เดี๋ยวไปฝากแม่อยู่
ครับ แม่น โอเคครับ โอ้ย โอเค โอเค
มื้อนั้นเพิ่นเห็นโพสต์ลง แม่น โอ้ย คึดฮอดเด้ ก็บ่เอามาให้แม่นำแนวด้วย
เอาลง กุ้งละ เออ สองหลังเลยนี่
โอ้ย กุ้ง
สองหลัง
มีตัวอ้วนเนาะ
แม่นครับ โอ้ย ผ่านแห้ง
อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน
สุดยอด ฝรั่ง โอ้ อันนี้ผมว่าเด็ดเด่น
ตู้ก็เอาไปปล่อยให้เป็นอาหารปลา
แม่นครับ กุ้ง
น้อยหนึ่งดอก บ่หลายดอก
คันมันหมาน บ่หลาย บ่ ผมคิดไว้อยู่ คันมันทันนี่ ห้วย คันหมานก็พอได้ทีมงาน ส.กินเกลี้ยง พอได้
เออ
พอได้ ห้วย พอได้กินข้าวเที่ยงนำแน่
แม่น โอ้ย คันมัน
คันมันหมานเนาะ
คันมันถืกมื้อหยุดนั่น ได้กินข้าวเที่ยงอยู่ไหน
เออ มา มันข้าวเช้าสิบ่
โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย อัดกัน เนี่ย
เหยื่อใส่ปลาเนาะ
ฮะ
เด็ดแฮง เหยื่อใส่ปลานี่เด็ดแฮง อุ้ย ออกบ่ได้ เพิ่นนี่ฆ่าหมู่ไว้
จูลูกล้ามบักใหญ่
เพิ่นนี่ฆ่าหมู่ไว้ เอ้ย ใครอยู่บ่กัดด่างขาด
<laughs> มันอัดกันจังซั่นบ่เป็นหยังบ่
บ่ครับ
เหรอ
โอ้ สุดยอด สุดยอด ผมว่าจะไปดอง ดองหยังอะ
หากินหมานมักม่วน
หากินหมานมักม่วน ดองน้ำปลาไปให้ตำบักหุ่ง
ครับ
เอ้ย
เออ เอ้ย
ใส่เฮาได้จะไปล้างอันนี้
เออ เดี๋ยวเอาไปนำผมก็ได้ เดี๋ยวผมไปล้างไปให้
โอเคครับ
ครับ ไปรวมผมอยู่
ล้างเนี่ยมาใส่ไหม
อู้ แต่ว่ากะปูตัวนี้แหม ตายแล้วบ่ โอ้
ตาย
ตาย เนี่ย มือคืออันนี้
กัดดิ เพิ่นกัด
โอ้ ปลานันบน โอ้
บ่เจ็บครับ บ่เจ็บ โอ้ ตายหลายตัวนี้
บ่ ตัวนี้บ่
จังหวะ เห็นบ่ สองสามตัวบ่หันบายตัวเล็กกับตัวนั้นโลด เอาโลด
โอ้
โอ้ ขนาดสามหลังนะนี่ครับนี่ โอ้ มึงกุ้ง มึงกุ้งครับ โอ้
เอ้ย ซ้ำสิเต้นนี่ว่าติ
ซ้ำสิเต้น ซ้ำสิป่นในหัว
เออ กะปูหนีบมือก็เต้นคือกัน
ผู้ดีมือก็เต็มเลย
เออ พับเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมค่อยล้างดอก
โอเคครับ ไปพุ่นห้วย เก็บไปแล้วสาม
เก็บแล้วสาม
เก็บไปแล้วสาม
เหลืออีกสี่
สี่ โอ้ สี่ โอ้ ผมมีเจ็ดเนาะ ครบครับ ครบ
แม่น
โอ้ แต่แห่ง โอ้ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ หลังละเล็กละน้อย หลายหลังก็หลายเอง โอ้ เมื่อคืนนี่เตรียมการว่าสิไปนอนครับ ไปมาห้วยเนี่ย มาแล้วมันในบ้านพื้นที่บ่ได้ บรรยากาศฝนคือสิบ่ได้เนาะ ว่าเลยออก
เออ โอ้
บุกไปเก็บแต่
ไม้ลับที่สองบ่ โอ้ เดี๋ยวไม้ลับก่อนค่อยใส่ระบุตัวเลขเนาะ ตัวนั้น
โอเคครับ
ไม้ลับใหญ่ตัวนั้น
โอ้ย ตัวนั้นบ่มั่นใจเลย มันใหญ่โพด บ่มั่นใจเลย จักสิได้เบิดนี่ จักสิได้ซ้ำนี่ บ่ฮู้กุ้งน่ะ
มันต้องลอง มันต้องลอง
อย่าประมาทเด้เนาะ
เออ มันอาจสิ
เหยื่อ มันอยู่ที่เหยื่อเนาะ
มันแม่น มันอาจสิได้
ผมว่ากุ้งใหญ่เข้าซ้ำบ่ได้เนาะ เฮ้ย
เหนือความคาดหมายเนี่ย
นี่ หลังที่
สาม
ที่สี่ครับ หลังที่สี่ผ่าน
สี่ผ่าน
อันนี้แล้ว อันนี้ล่ะ อันนั้นเด้อ ผู้สิเป็นอัน
เทเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวเขาจับก็ได้ เอา เทเลยก็ได้เนี่ย
นี่ๆ ผู้ครับตัวนึง ไปจัง
ไหนล่ะ
อยู่ลูก อยู่ อยู่ อยู่
เนี่ย
บ่ให้ไปเด้ บ่ให้รอดเด้ เก็บเบิดได้ขนาดขึ้นมา ธรรมดา บ่ให้ก่อน
โอ้
ต้มยังล่ะ ต้มมัน ต้มถ่ายนี่คือบอกอยู่ว่าคันท่าน ต้มมา คันท่านก็อยาก
ทาแล้ว ทาแล้ว เออ
แต่คันผู้เดียวมันก็บ่อันนั้นเนาะครับเนาะ
แม่น
จับทั้งทายนี่บ่ได้
แม่น แม่น
มันมีแต่กูไปจังไปเว้าอยู่พุ่น
ครับ
เอาไปโน่นน้องน้ำครับ
ต้องได้บรรยากาศแนวนี้ล่ะ มันก็ยังหากิน บ่แม่นหากินหมานนะ หาเลาะกินหมาน คน
ล้างดีๆ เด้อครับเด้อ คนบ่อยู่นี่เด้อ หนูนี่ไวแฮงเด้ มันอาหารมื้อนี่ มันมากัดมาแทะนี่ เห็นบ่ ขนาดมันยังขาด
เออ หลุด 10 หลุด 10
10
เทโลด บ่นับดอก จับ
แม่นบ่
เคาะๆ เทเอา
ว่าสิเคี่ยวออกให้มัน
เออ แม่น
โอ๊ย เอาทีเดียวกันนะ
บ่แล้ว เออ เอา เททีเดียวกัน
แน่ เก็บไว้ ว่าได้เก็บ
10 10 รุ่น 10 รุ่นเก่า
10 10 10 ไปขายยางใส่มาหลายเด็กก็ได้ครับ มันมีหม่องให้ เอ๊ะ มันมีหม่องแหม
ครับ
ของร้านเพิ่นแหน่ เพิ่นซื้อมาไว้เบิด สาม สองหน่อยแล้ว แต่หลายคนนะ มันผู้เดียว
เอาไปขาย ไอ้ ขายอยู่พุ่นเบิดบ่
ข้อสะพานนี่แหละครับ
โอ้
เมื่อวานน่ะ ข้อสะพานนี่แหละ ก็เลย
หมาน
เพิ่นมีเพิ่นนั้นไว้ให้อยู่แล้ว สต็อกไว้ให้อยู่แล้ว ฮู้ เพิ่นก็ฮู้ แล้วบอกเพิ่นดึงใจลูกค้า
ได้ใจลูกค้าพร้อม
แม่น ลูกค้าก็ย้อนอย่างนี้ละ ย้อนได้เป๊กเหล้าแล้วก็
อันคืออีกทีมหนึ่งอันไปขายอันแต่เช้าพู้นแล้วมาตอนค่ำพู้นติ
ตัวนั้นก็
บ๊ายบาย
ค่าเบรก ตัวนั้นก็ค่าเบรก
โอ้
ทั้งเสียเมียนั่นทั้งค่าเบรกตัวนั้น ตัวนั้นมันค่าเบรกพร้อมตัวนั้น ตัวนั้นค่าเบรกพร้อม
เนี่ย หลังสุดท้าย
เออ
นี่ว่าตัวบางหันมันออกจากนี่นี่นี่
จังหวะครับ
ออกจากนี่แล้วคือเหลือตัวเดียว
แต่มันตัวใหญ่ เห็นบ่ เมื่อวานผมได้จักโตขนาดผมปนผู้เดียวยังห่วย ทายตัวนี่แสบหน่อย โอ้ หลังนี่ หลังนี่ เอ้า เหลือตัวเดียว
แม่น ตัวนี้ล่ะมันไต่ออก มันออกทางไหน โอ้ย นี่ดิ มันออกป่องนี่นี่
ไหนครับ มัน
นั่นนั่น แม่น ป่องขาด
ไปนี่บ่
ต่างๆ คือ
โอ้ ซ่อมบำรุงนี่นี่เนาะ
แม่น เดี๋ยวสิไปซ่อม
ว่างๆ ซ่อมบำรุงนะครับ
โอ้ย พี่ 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 ขาดพี่พร้อมพี่
โอ้ย กัดเบิดแล้ว โอ้ย มันเข้าหลายบ่จักเลย พากันกัด เจ้ากัด ข่อยกัด
จักคือกัน
ตู้พี่ตัวหนึ่ง
โอ้ ผลงานไส้มุ้ง
ไส้มุ้งครับ เสก โอ้ ผมว่าได้หลายโป้เนี่ยนี่
เดี๋ยวจะสรุปผลงาน โอ้ เอารวม
ครับ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ผมเลือกกะปูก่อนครับ
มันสิบ่เต็งกันตายบ่
บ่ตายครับ
เดี๋ยวเด้อ สรุปผลงาน เดี๋ยว ไอ้ไส้กุ้ง เหยื่อเป็นอัน
ใส่
ไส้ปลา ไส้ปลานิล
ใส่ปลานิลแล้วก็หัวอาหาร
หัวอาหารปลาดุกเม็ดน้อย
เม็ดน้อย
ครับ ได้ส่ำนี้ละครับ
หัวอาหารปลา หัวอาหารปลา
หัวอาหารปลา
เออ
ได้ส่ำนี้ละครับ เจ็ดหลัง
เจ็ดหลัง
จักหมานบ่หมานก็เบิ่งเอา
แต่
นี่กุ้ง กุ้ง
พอแล้วเช้าอยู่ครับ
นี่กุ้ง กุ้ง มีไส้ใหญ่
พอแล้วเช้าอยู่ครับ
ครับ
อู้ เนี่ยเต็มไปเลย โอ้ ใส่
ครับ อ้าว ครับผม ผลงานหมายลับที่ 1 ก็คือสิส่ำนี้ล่ะครับก่อน
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวให้มันแพร่พันธุ์ก่อน บ่มาดูดอก <laughs> มันสิดับ
สิดับ
ให้มันแพร่พันธุ์ก่อน อีกโดนก่อนค่อยสิวนกลับมา
ครับ มันสิดับ
หมายลับที่ 1 โอเคครับ ติดตามชมคลิปวิดีโอหมายต่อไป กับ Aoon Usuwong - Namyuen TM แล้วก็ทีมงานหากินมักม่วน
เออ แม่นครับ
โอเคครับ
กินเกลี้ยงนะครับ
เออ